ในศตวรรษที่ 6 ชีวิตของผู้คนทั่วยุโรปต้องเผชิญกับความท้าทายอันยากลำบาก ภายหลังการล่มสลายของอาณาจักรโรมันตะวันตกในศตวรรษก่อนหน้า ทวีปทั้งผืน จมอยู่กับความวุ่นวายทางเศรษฐกิจ การเมือง และสังคมที่สั่นคลอน แต่หายนะยังไม่จบเพียงเท่านั้น การระบาดของกาฬโรคที่เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า มันได้คร่าชีวิตผู้คนไปอย่างนับไม่ถ้วน และเมื่อคิดว่าสถานการณ์จะแย่ไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว การปะทุของภูเขาไฟหลายระลอก กลับสร้างความเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศครั้งใหญ่ จากบริเตนจรดจีน นำไปสู่ยุคแห่งความหนาวเย็นยาวนาน ที่นักวิชาการเรียกขานว่า ยุคน้ำแข็งน้อยยุคโบราณตอนปลาย ผลการศึกษาล่าสุดชี้ให้เห็นว่า ภัยธรรมชาติครั้งนี้ส่งผลกระทบรุนแรงกว่าที่คิด เป็นตัวเร่งให้เกิดภัยแล้งครั้งร้ายแรง ความล้มเหลวของการเก็บเกี่ยว ระบบห่วงโซ่อุปทานอาหารที่พังทลาย และวิกฤตขาดแคลนอาหารจนถึงขั้นอดอยาก ไมเคิล แมคคอมิก นักประวัติศาสตร์ยุคกลาง จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดถึงกับให้ความเห็นว่า ช่วงเวลาหลังการปะทุของภูเขาไฟในปีคริสต์ศักราช 536 นั้น อาจเป็นทศวรรษที่มืดมนที่สุดช่วงหนึ่งของมนุษยชาติ ผลพวงแห่งความวุ่นวายในศตวรรษที่ 6 ได้ทิ้งรอยแผลลึกไว้บนเมืองต่างๆทั่วยุโรป กระบวนการเสื่อมถอยนี้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่หลายศตวรรษก่อนหน้านั้น เมื่ออำนาจของรัฐโรมันเริ่มอ่อนแรง เมืองน้อยใหญ่ที่เคยเป็นเสาหลักของจักรวรรดิและศูนย์กลางการบริหารอันเปรื่องปราด กลับถูกทิ้งร้างอย่างช้าๆ ผู้คนต่างอพยพหนีสู่ชนบท เพื่อแสวงหาชีวิตที่ปลอดภัยกว่า อารยธรรมตะวันตกจึงเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ แต่ท่ามกลางความสิ้นหวังนี้ งานโบราณคดีล่าสุดในคาบสมุทรไอบีเรีย ดินแดนชายขอบของอดีตจักรวรรดิโรมัน กลับเผยเรื่องราวที่แตกต่างออกไป เรื่องราวของความอยู่รอดและความรุ่งเรืองใหม่ ชาววิซิกอธซึ่งก้าวเข้ามาในไอบีเรียครั้งแรกในช่วงทศวรรษ 410 ขณะที่ระเบียบโลกโรมันกำลังพังทลาย ภายในเวลาเพียง2 ศตวรรษ พวกเขากลับสามารถรวบรวมดินแดนที่แตกแยกให้เป็นปึกแผ่น นำความมั่นคงมาสู่ภูมิภาคที่ถูกทำลายด้วยความรุนแรงและความไม่แน่นอนมานานนับศตวรรษ ชาววิซิกอธไม่เพียงฟื้นฟูระบบการปกครองด้วยกฎหมายและระบบภาษีแบบใหม่ แต่ยังรื้อฟื้นเครือข่ายการค้ากับโลกเมดิเตอร์เรเนียนที่กว้างไกล และที่สำคัญที่สุด ในยุคที่เมืองต่างๆกำลังล่มสลาย พวกเขากลับสร้างเมืองขึ้นมาใหม่ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ระบุว่า ชาววิซิกอธสถาปนาศูนย์กลางเมืองใหม่ขึ้นอย่างน้อย 4 แห่ง แต่มีเพียงแห่งเดียวที่ยังคงเหลือร่องรอยชัดเจนจนถึงปัจจุบัน นั่นคือเรโคโพลิส เมืองที่ก่อตั้งโดยกษัตริย์เลโอวิกิล ผู้ปกครองผู้ยิ่งใหญ่แห่งราชวงศ์วิซิกอธ ปัจจุบัน เรโคโพลิสคือหลักฐานทางโบราณคดีอันน่าทึ่งของเมืองยุคหลังโรมัน ที่ผุดขึ้นท่ามกลางความโกลาหลของยุโรปศตวรรษที่ 6 ไมเคิลแมคคอมิกกล่าวด้วยความประหลาดใจว่า เราไม่ค่อยพบเมืองใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลานี้ในแถบเมดิเตอร์เรเนียน มันเป็นเรื่องน่าประหลาดใจจริงๆ จากบันทึกของจอห์นแห่งบีคลาโร นักประวัติศาสตร์ชาววิซิกอธ เราทราบว่าพระเจ้าเลโอวิกิวนั้น ทรงก่อสร้างนครเรโคโพลิสขึ้นในคริสต์ศักราช 578 โดยประดับประดาไปด้วยอาคารอันงดงาม ซึ่งเศษซากปรักหักพังของสิ่งก่อสร้างเหล่านี้ ยังคงตั้งอยู่บนที่ราบสูงที่แผ่กิ่งก้านเหนือลุ่มแม่น้ำทากัส ในจังหวัดกัวดาลาฮาราบริเวณภาคกลางของสเปน แม้ว่าเรโคโพลิสจะมีระยะทางจากกรุงมาดริดเพียงไม่ถึง2 ชั่วโมงเท่านั้น แต่ในช่วงหลายปีมานี้ บางพื้นที่ของจังหวัดดังกล่าว กลับกลายเป็นหนึ่งในดินแดนที่รกร้างที่สุดในยุโรป อันเป็นผลมาจากวิกฤตการณ์ทางการเงินและการขาดแคลนโอกาสทางเศรษฐกิจสำหรับชุมชนชนบท ทว่าเมื่อ 1,400 ปีก่อน สถานการณ์กลับเป็นไปในทิศทางตรงกันข้าม การก่อตั้งนครของชาววิซิกอตในภูมิภาคแห่งนี้ ได้ดึงดูดประชากรจำนวนมหาศาลให้อพยพเข้ามาตั้งรกรากในนครใหม่ พร้อมทั้งก่อตั้งชุมชนย่อยในบริเวณโดยรอบ กำแพงและหลังคาอันยิ่งใหญ่ของพระราชวังเรโคโพลิส เคยสูงตระหง่านเหนือผืนแผ่นดินกว้างใหญ่ ราวกับเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจ ที่ประกาศถึงการผงาดขึ้นของรัฐวิซิกอตให้ทั่วสายตา บริเวณเมืองส่วนนี้ได้รับการก่อสร้างบนจุดที่สูงที่สุดของเมือง ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางอำนาจทางการเมืองและการปกครองของอาณาจักรวิซิกอตยุคใหม่ โบสถ์แห่งหนึ่ง ซึ่งนับเป็นองค์ประกอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในคาบสมุทรไอบีเรียในช่วงเวลานั้น ตั้งเด่นเผยอยู่ด้านตรงข้ามกับจัตุรัสกว้างใหญ่ ขณะที่ประตูเมืองขนาดใหญ่เชื่อมโยงย่านนี้ออกสู่ถนนหนทาง ที่เต็มไปด้วยแถวร้านค้าและเรือนเคหสถานต่างๆ สามารถกล่าวได้ว่าเรโคโพลิสในยุคนั้น เป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองและมีชีวิตชีวาเป็นอย่างยิ่ง มันพลุกพล่านไปด้วยผู้คนในระดับที่หาได้ยากในเมืองอื่นๆทั่วทวีปยุโรป แต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไปไม่ถึง 250 ปี เรโคโพลิสกลับกลายเป็นเมืองร้างที่แทบไร้ผู้คน วัสดุก่อสร้างต่างๆถูกลำเลียงไปใช้ในการสร้างชุมชนใหม่ที่อื่น และเมื่อเวลาล่วงเลยไปอีกหลายศตวรรษ นครวิซิกอตที่เคยเจริญรุ่งเรืองก็สลายหายไปจากโลกมนุษย์ จมดิ่งลงไปใต้ผืนนาเกษตรกรรมที่ปกคลุมดินแดนแห่งนั้น ซากปรักหักพังของเรโคโพลิสได้รับการเปิดเผยครั้งแรกในช่วงทศวรรษ 1890 แต่การขุดค้นเชิงวิชาการยังไม่ได้เริ่มต้น จนกระทั่งศตวรรษที่ 20 ล่วงเข้าสู่ช่วงกลาง งานขุดค้นดำเนินไปอย่างไม่ต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานหลายทศวรรษ จนกระทั่งกิจกรรมทางโบราณคดีเริ่มขยายตัวอย่างจริงจังในทศวรรษ 1990 ภายใต้การดูแลของลอโร โอโมเอนซิโซ นักโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยอัลกาลาเป็นเวลามากกว่า2 ทศวรรษ โครงการวิจัยของโอโมเอนซิโซได้เผยให้เห็นส่วนประกอบต่างๆของชุมชนโบราณแห่งนี้อย่างต่อเนื่อง ไม่เพียงแค่เสริมสร้างความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับเมืองในยุควิซิกอธ แต่ยังได้นำเสนอมุมมองที่ชัดเจนขึ้นเกี่ยวกับภูมิประเทศ และการเมืองในคาบสมุทรไอบีเรียหลังยุคโรมัน เรโคโพลิสในปัจจุบัน ถือเป็นตัวอย่างที่โดดเด่นของการพัฒนานครในช่วงยุคกลางตอนต้น ซึ่งท้าทายทัศนะของเราต่อการเติบโตของเมืองในทวีปยุโรปในศตวรรษที่ 6 โอโมเอนซิโซได้แสดงทัศนะ เขาพร้อมทั้งทีมงานได้ค้นพบว่า ศูนย์กลางเมืองอย่างเรโคโพลิส มีบทบาทสำคัญเพียงใดต่อผู้ปกครองอาณาจักรวิซิกอธ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเลโอวิกิล การก่อตั้งเรโคโพลิสจึงเป็นยุทธศาสตร์ทางการเมืองที่กษัตริย์นำมาประยุกต์ใช้ จากคู่มือการปกครองที่จักรพรรดิโรมัน ซึ่งเคยเป็นคู่อริของชาววิซิกอธ ได้พัฒนาและใช้งานมาเป็นเวลาหลายศตวรรษ การผุดขึ้นมาสู่อำนาจของชาววิซิกอธบนคาบสมุทรไอบีเรียนั้น เป็นบทเรื่องราวอันซับซ้อน เป็นจุดสิ้นสุดของการเดินทางข้ามทวีปที่ยืดเยื้อนานนับศตวรรษ และทอดตัวผ่านระยะทางหลายพันกิโลเมตร ชนชาติที่เราเรียกว่าวิซิกอธในปัจจุบัน รวมทั้งชาวออสโตรกอธ ซึ่งมีรากเหง้าทางวัฒนธรรมร่วมกัน แต่อาศัยอยู่ต่างถิ่นฐาน ต่างก็มีต้นกำเนิดจากชนเผ่าเยอรมันกอธิกเร่ร่อนแห่งดินแดนตะวันออก ในศตวรรษที่ 4 กลุ่มชนเหล่านี้ได้สถาปนาชุมชนบริเวณชายแดนนอกของจักรวรรดิโรมัน ในดินแดนที่เป็นโรมาเนียในปัจจุบัน ปีคริสต์ศักราช 376 กลายเป็นจุดพลิกผันสำคัญ เมื่อกระแสการอพยพของชาวฮั่นจากที่ราบสเตปยูเรเชีย ได้บีบบังคับให้ชุมชนกอธิกต่างๆ หลั่งไหลข้ามแม่น้ำดานูบเข้าสู่ดินแดนโรมัน เบื้องต้น ชาวโรมันได้ให้ที่พึ่งแก่ผู้อพยพเหล่านี้ภายในอาณาเขตของจักรวรรดิ อย่างไรก็ดี ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองฝ่ายยังคงเปี่ยมไปด้วยความระแวงและไม่ไว้วางใจ เนื่องจากประวัติศาสตร์อันยาวนานของการปะทะกันตามแนวชายแดนแม่น้ำดานูบที่ดำเนินมาหลายทศวรรษ ความสัมพันธ์ระหว่างชาววิซิกอธกับจักรวรรดิโรมันนั้น ผันผวนระหว่างการเป็นพันธมิตรและศัตรู ความตึงเครียดที่สะสมมานาน ในที่สุดก็ปะทุขึ้นในรูปแบบของการบุกปล้นกรุงโรมโดยชาววิซิกอธในปีคริสต์ศักราช 410 เหตุการณ์นี้นับเป็นครั้งแรกในรอบ 800 ปี ที่เมืองหลวงแห่งจักรวรรดิต้องตกเป็นเหยื่อของกองทัพต่างชาติ แม้ว่าในขณะนั้น คอนสแตนติโนเปิล ซึ่งเป็นศูนย์กลางของจักรวรรดิโรมันตะวันออกหรือจักรวรรดิไบแซนไทน์จะมีบทบาทสำคัญกว่า แต่การยึดครองกรุงโรม ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความล่มสลายอันร้ายแรง ซึ่งเผยให้เห็นถึงความอ่อนแอของการปกครองโรมันในยุโรปตะวันตก เมื่อแสวงหาถิ่นที่อยู่ถาวร ชาววิซิกอตจึงเลือกตั้งรกรากในเกาใต้ บริเวณที่ปัจจุบันเป็นดินแดนฝรั่งเศส โดยสถาปนาเมืองตูลูสเป็นราชธานีในช่วงต้นศตวรรษที่ 5 พวกเขาได้เดินตามรอยเผ่าพันธุ์เจอร์แมนิกอื่นๆ อาทิ ชาวแวนดันและชาวซูอีวี ข้ามเทือกเขาพีเรนีสเข้าสู่แหลมไอบีเรีย ซึ่งในเวลานั้น ชาวโรมันได้สูญเสียอำนาจควบคุมไปเกือบสิ้นเชิงแล้ว หลังจากการล่มสลายของจักรวรรดิโรมันตะวันตกในปีคริสต์ศักราช 476 คาบสมุทรไอบีเรียจึงตกอยู่ในสภาวะสุญญากาศทางการเมือง นักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีเชื่อว่า พื้นที่แห่งนี้ได้กลายเป็นศูนย์รวมของอำนาจและนครรัฐต่างๆ ที่มีความเป็นอิสระมากน้อยแตกต่างกัน มีการแข่งขัน และบางครั้งก็เกิดความขัดแย้งขึ้น แมคคอมิกได้กล่าวไว้ ในช่วงที่อำนาจว่างเปล่าดังสุญญากาศ ชาววิซิกอตได้ก้าวขึ้นสู่ความยิ่งใหญ่ ครอบครองอำนาจในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ 6 แม้จะสูญเสียดินแดนส่วนใหญ่ในกอลให้แก่ชาวแฟรงก์ แต่พวกเขากลับรุกคืบ และเสริมความแข็งแกร่งการยึดครองจังหวัดฮิสปาเนียอันเคยเป็นของโรมัน โดยเผชิญหน้ากับการต่อสู้อย่างไม่ลดละกับชนเผ่าเยอรมันอื่นๆ นครรัฐอิสระ ฮิสปาโนโรมาโน และกองทัพโรมันไบแซนไทน์ที่สามารถทวงคืนดินแดนทางตอนใต้ของสเปนได้สำเร็จ ในทศวรรษสุดท้ายของศตวรรษ ภายใต้การนำของเลโอวิกิล กองทัพวิซิกอตได้แสดงศักยภาพ ในฐานะพลังอำนาจแห่งภูมิภาค กษัตริย์ผู้ทรงอำนาจนี้ มุ่งแสวงหาการแสดงออกอันยิ่งใหญ่ เพื่อสถาปนาความชอบธรรม ในฐานะผู้ปกครองหนึ่งเดียวของคาบสมุทรไอบีเรียที่รวมเป็นปึกแผ่น ดังเช่นชาวโรมันในอดีต เขาจำเป็นต้องมีระบบบริหารที่ได้รับการปฏิรูป เพื่อรักษาอำนาจเหนือดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาล และเช่นเดียวกับชาวโรมัน เขาจึงกล้าที่จะรังสรรค์เมืองอันยิ่งใหญ่ขึ้นมา ตลอด 6 ศตวรรษแห่งการปกครองของชาวโรมันในคาบสมุทรไอบีเรีย พวกเขาได้พลิกโฉมดินแดนแห่งนี้ให้กลายเป็นหนึ่งในศูนย์กลางความเจริญแห่งความเป็นเมืองของจักรวรรดิ ทว่าเมื่อถึงปลายคริสตศตวรรษที่ 6 เมืองที่ยังคงรุ่งเรืองมีเพียงหยิบมือ เมื่อกษัตริย์วิซิกอตเริ่มรวบอำนาจ พวกเขาได้หันมาฟื้นฟูเมืองและหมู่บ้านขนาดเล็ก ความพยายามบางอย่าง มุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงและขยายศูนย์กลางเดิม เช่นโตเลโด ซึ่งกลายเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรวิซิกอตอันรุ่งเรือง ถึงกระนั้น เลโอวิกิลและผู้สืบทอดมิเพียงแต่ฟื้นฟูเมืองเก่า หากแต่ยังริเริ่มสร้างเมืองใหม่ทั้งหมด การกระทำอันท้าทายนี้ ถือเป็นความทะเยอทะยานอย่างยิ่ง เมื่อพิจารณาถึงภาวะวิกฤตที่รุมเร้าทั่วยุโรป ในช่วงปลายศตวรรษที่ 6 การพัฒนาอันน่าตื่นตะลึงมากมายได้เกิดขึ้น ซึ่งดูเหมือนจะไม่เอื้อต่อการสร้างเมืองใหม่ แมคคอมิกกล่าว หากการบูรณะเมืองที่มีอยู่เดิมนั้นยากลำบากและต้องใช้ทรัพยากรมหาศาล การสร้างเมืองใหม่ตั้งแต่ต้นย่อมเป็นภารกิจที่เกือบจะเป็นไปไม่ได้ ถึงกระนั้น หินทีละก้อนในเรโคโพลิสก็ค่อยๆเบ่งบานขึ้นเหนือที่ราบลุ่มแม่น้ำทากัส เรโคโพลิสคือตัวอย่างหนึ่งเดียวของการพัฒนาเมือง ที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐในช่วงศตวรรษที่ 6 และ 7 ไม่เพียงเฉพาะในอาณาจักรวิซิกอตเท่านั้น แต่ยังรวมถึงทั่วทั้งยุโรปตะวันตก มันคือความยิ่งใหญ่ที่ไร้สิ่งใดเทียบเคียง โอโมเอนซิโซกล่าว แม้ว่าความเชี่ยวชาญของช่างฝีมือวิซิกอต องค์ความรู้ด้านเทคโนโลยี และความชำนาญทางด้านวิศวกรรม จะไม่อาจเทียบเท่าช่างก่อสร้างของชาวโรมันในยุคก่อนได้ แต่ความอลังการของเรโคโพลิสก็ยังคงปรากฏให้เราเห็นอย่างน่าทึ่ง การสถาปนาเรโคโพลิสถือเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ยิ่ง เมื่อพิจารณาจากขนาดมหึมาของโครงการ ดังที่ฮาเวียร์ มาติเนส ฮิเมเนส นักโบราณคดีแห่งมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ ผู้มีส่วนร่วมในการศึกษาค้นคว้าทางโบราณคดีณบริเวณดังกล่าวได้กล่าวไว้ นครนี้ได้รับการปกป้องด้วยกำแพงอันแข็งแกร่งที่มีความหนาถึง 6 ฟุต ซึ่งบางส่วนยังคงตั้งตระหง่านอยู่ในระดับความสูงถึง 16 ฟุต กำแพงอันนี้ได้โอบล้อมพื้นที่กว้างขวางประมาณ 135 ไร่ สามารถคุ้มครองผู้คนได้มากถึง 2,000 คน การขุดค้นภายในขอบเขตกำแพง ได้เปิดเผยให้นักโบราณคดี ได้เห็นภาพรวมของการวางแผนและการออกแบบเมืองวิซิกอตอย่างชัดเจน เรโคโพลิสมีความสำคัญยิ่ง เพราะในฐานะที่เป็นการก่อตั้งใหม่ล้วนๆ มันได้สะท้อนให้เห็นอุดมการณ์เรื่องการสร้างเมืองในปลายศตวรรษที่ 6 มันแสดงให้เราเห็นว่า เมืองต่างๆอาจจะมีรูปแบบเป็นอย่างไร หากปราศจากโครงสร้างพื้นฐานของโรมันที่มีอยู่เดิม มาติเนส คิเมเนสได้อธิบายเพิ่มเติม นักวางแผนผังเมืองของเรโคโพลิสได้มองข้ามองค์ประกอบสำคัญหลายอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองโรมันคลาสสิก เมืองแห่งนี้ปราศจากจัตุรัสกลางเมือง โรงอาบน้ำสาธารณะ โรงการแสดง สนามแข่งม้า รวมถึงเวทีประลองชนิดใดๆที่ใช้จัดกิจกรรมสาธารณะ หัวใจสำคัญของเมืองวิซิกอตใหม่นี้คือพระราชวังอันยิ่งใหญ่ สิ่งก่อสร้างขนาดมโหฬารแห่งนี้ทำหน้าที่เป็นศูนย์รวมของกิจกรรมพลเรือน การปกครอง การเงิน และศาสนกิจ พร้อมทั้งน่าจะเป็นที่ประทับของชนชั้นผู้ปกครองเรโคโพลิส ภายในประกอบด้วยลานหินขนาดใหญ่ อาคารหลายชั้นจำนวนมาก โดยอาคารที่ใหญ่ที่สุดมีความยาวเกิน 450 ฟุต และโบสถ์คริสต์ที่ประดับตกแต่งอย่างงดงาม บริเวณนี้ถูกแบ่งแยกจากส่วนอื่นของเมืองด้วยประตูโค้งขนาดใหญ่ ซึ่งถือเป็นตัวอย่างเพียงหนึ่งเดียวในยุโรปตะวันตกที่เชื่อมต่อไปยังย่านการค้าใกล้เคียง โอโมเอนซิโซได้ตีความว่า ลักษณะการวางผังของเรโคโพลิสได้รับอิทธิพลจากต้นแบบเมืองไบแซนไทน์สมัยนั้น เขาเห็นว่าการผสานระหว่างจัตุรัสสาธารณะ อาคารพลเรือนและการปกครอง ที่พำนักของชนชั้นสูง โบสถ์ ประตูทางเข้า และถนนการค้าที่ตั้งอยู่ติดกัน เป็นการเลียนแบบเมืองไบแซนไทน์อย่างแยบยล โดยเฉพาะบริเวณโดยรอบมหาวิหารฮาเกียโซเฟียในเมืองหลวงของจักรวรรดิ โอโมเอนซิโซกล่าวว่า การวางผังและลำดับขั้นในการออกแบบเมืองของเรโคโพลิส สะท้อนถึงต้นแบบแนวคิดที่มีรากฐานมาจากคอนสแตนติโนเปิล การสำรวจโบราณคดีในบริเวณนอกกำแพงพระราชวัง ได้เผยให้เห็นชุมชนที่อยู่อาศัยและกิจกรรมทางอุตสาหกรรมของประชาชน ช่างศิลป์ และแรงงานในเรโคโพลิส ซึ่งเน้นย้ำถึงความสำคัญของเมืองแห่งนี้ ในฐานะศูนย์กลางการคลังและการผลิตที่มีบทบาทสำคัญ เรโคโพลิสเป็นหนึ่งในเมืองไม่กี่แห่งของอาณาจักรวิซิกอธที่ได้รับสิทธิพิเศษในการมีโรงกษาปณ์ประจำเมือง ซึ่งสามารถออกเหรียญทองในพระนามของกษัตริย์ ถนนสายหลักของเมืองเต็มไปด้วยร้านค้า คลังสินค้า และสถานประกอบการค้าขาย ภายในเมืองมีเตาเป่าแก้ว2แห่ง พร้อมด้วยโรงงานช่างทอง ที่นักโบราณคดีค้นพบเครื่องช่างและแม่พิมพ์สำหรับขึ้นรูปแหวนและต่างหู นอกจากนี้ยังมีผู้ค้าขายสินค้าฟุ่มเฟือยที่นำเข้าจากต่างแดน ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่า พ่อค้าเรโคโพลิสได้กลับมาเชื่อมต่อกับเครือข่ายการค้าเมดิเตอร์เรเนียนที่กว้างขวางอีกครั้ง ทั้งที่เครือข่ายนี้เคยถูกตัดขาดไปส่วนใหญ่หลังจากที่โรมันถอนตัวออกจากไอบีเรีย โอโมเอนซิโซกล่าวว่า นี่คือคลังสมบัติของสินค้านำเข้าที่ร่ำรวยที่สุดในใจกลางคาบสมุทรไอบีเรีย สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่า ชนชั้นสูงและผู้นำในเรโคโพลิส สามารถเข้าถึงสินค้าฟุ่มเฟือยจากเมดิเตอร์เรเนียนได้ เรโคโพลิสยังมีระบบส่งน้ำที่ขนส่งน้ำจากแหล่งน้ำห่างออกไปไม่กี่กิโลเมตรเข้าสู่เมือง ซึ่งถือเป็นระบบส่งน้ำแห่งเดียวที่ถูกสร้างขึ้นในไอบีเรียระหว่างยุควิซิกอธ ระบบส่งน้ำเหล่านี้เคยเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเมืองโรมันหลายแห่งในฮิสปาเนีย แต่ส่วนใหญ่ได้เสื่อมโทรมลงในยุคหลังโรมัน และเทคโนโลยีดังกล่าวดูเหมือนจะสูญหายไป ความสามารถของชาววิซิกอธในการสร้างระบบส่งน้ำใหม่ที่เรโคโพลิส เป็นเครื่องยืนยันถึงความมั่งคั่ง ความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ และความเชี่ยวชาญทางวิศวกรรมของพวกเขา มาร์ติเนส คิเมเนสกล่าวว่า เมืองเพียงไม่กี่แห่งในยุคนั้นที่สามารถอ้างได้ว่ามีระบบส่งน้ำ ในช่วงเวลานั้น มีระบบส่งน้ำที่ยังใช้การได้ไม่เกิน 5 แห่งในไอบีเรีย ดังนั้นจึงเป็นการแสดงอำนาจของราชวงศ์ และเป็นส่วนหนึ่งของความภาคภูมิใจของประชาชนที่อาศัยอยู่ที่นั่น สิ่งที่มีความสำคัญที่สุดก็คือ เลโอวิกิลต้องการเรโคโพลิส เพื่อช่วยให้เขาสามารถรักษาการควบคุมเหนือพื้นที่ชนบทของอาณาจักรไว้ได้ ดังที่มาร์ติเนส คิเมเนสได้กล่าวไว้ว่า มีการก่อตั้งเมืองใหม่ในพื้นที่ที่ระบอบกษัตริย์มีผลประโยชน์ทางการเมืองโดยตรง และไม่มีเมืองที่ใช้งานได้ เนื่องจากสำหรับระบอบกษัตริย์แล้ว เมืองมีความจำเป็นต่อการบริหารจัดการดินแดน นอกจากนี้ การสร้างเมืองยังถือเป็นการลงทุนทางการเงิน เทคโนโลยี และการขนส่งขนาดใหญ่ และด้วยเหตุผลนี้เอง จึงทำให้มีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับการส่งเสริมตนเองของผู้มีอุปการะคุณ เพราะผู้ปกครองต้องจัดหาเงินทุน วัสดุก่อสร้าง กำลังคน วิศวกร และรายการอื่นๆ อีกมากมายเพื่อที่จะสร้างและบำรุงรักษาเมืองใหม่ให้ประสบความสำเร็จ ดังคำกล่าวของโอโมเอนซิโซที่ว่า ในบริบทของยุโรปกลางและยุโรปตะวันตกแล้ว อาณาจักรวิซิกอธเป็นเพียงแห่งเดียวที่สามารถดำเนินการที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด เช่นการก่อตั้งเมืองได้ ยิ่งไปกว่านั้น เลโอวิกิลยังต้องการสิ่งพิเศษ เพื่อเฉลิมฉลองการครองราชย์ครบรอบ 10 ปีของเขา และอาณาจักรวิซิกอธที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นและมีอำนาจเพิ่มขึ้น เช่นที่มาร์ติเนส คิเมเนสอธิบายว่า หากระบอบกษัตริย์ต้องการแสดงออกถึงอำนาจ ก็จำเป็นต้องมีเมือง และที่สำคัญคือ นอกจากการบังคับใช้การควบคุมในดินแดนสำคัญในใจกลางอาณาจักรแล้ว ยังมีองค์ประกอบด้านการโฆษณาชวนเชื่อที่สำคัญมากสำหรับเรโคโพลิส สำหรับเลโอวิกิลแล้ว ยังมีเหตุผลเพิ่มเติมที่เขาต้องสร้างเมืองใหม่ นั่นก็คือ การทำตามสิ่งที่จักรพรรดิโรมันเคยทำมาแล้ว แม้ว่าชาวโรมันจะเป็นคู่แข่งของพวกเขา แต่ชาววิซิกอตก็ยังคงได้รับอิทธิพลอย่างมากจากวัฒนธรรมและสัญลักษณ์ของอาณาจักรนั้น หลังจากการขึ้นสู่อำนาจแล้ว เลโอวิกิลได้เริ่มแสดงภาพตัวเองในลักษณะของจักรพรรดิไบแซนไทน์ โดยใช้เสื้อผ้าและเครื่องทรงของราชวงศ์แบบเดียวกับผู้ปกครองทางตะวันออก ส่วนบนเหรียญที่เขาสั่งให้ผลิตนั้น เขาได้วาดภาพตัวเองสวมมงกุฎและเสื้อคลุมในแบบของกษัตริย์ไบแซนไทน์ เป็นเวลาหลายศตวรรษมาแล้ว ที่จักรพรรดิโรมันได้สร้างเมืองใหม่ หรือเปลี่ยนชื่อเมืองที่มีอยู่เดิม ตามชื่อของตนเองหรือสมาชิกในราชวงศ์ เพื่อเป็นการประกาศอำนาจ และประทับชื่อของตนเองลงบนดินแดนของตน ดังนั้น มันเป็นส่วนหนึ่งของแผนการของเลโอวิกิล ที่ต้องการทำตัวเหมือนจักรพรรดิโรมัน ซึ่งนักวิชาการก็เรียกพฤติกรรมแบบนี้ว่า Aemulatio Imperii หรือการเลียนแบบจักรวรรดิ เขาจึงตั้งชื่อเมืองใหม่ว่าเรโคโพลิส ตามชื่อลูกชายและผู้สืบทอดตำแหน่งของเขา คือเรคคาร์ด การตั้งชื่อแบบนี้มีความหมายชัดเจน คือเลโอวิกิลต้องการประกาศให้โลกรู้ว่า เขากำลังสร้างราชวงศ์ใหม่ที่พร้อมปกครองฮิสปาเนีย และมีอำนาจเท่าเทียมกับจักรวรรดิไบแซนไทน์ที่ยิ่งใหญ่ มาร์ติเนส คิเมเนส อธิบายว่า การสร้างเรโคโพลิสคือการแสดงอำนาจของกษัตริย์ เพราะการสร้างเมืองเป็นเรื่องที่มีแต่จักรพรรดิเท่านั้นที่ทำได้ ดังนั้น เมื่อเลโอวิกิลสร้างเรโคโพลิสขึ้น เขาก็เหมือนกับประกาศว่า จักรพรรดิไม่มีสิทธิ์มาสั่งการสเปนอีกแล้ว แม้ว่าซากเมืองเรโคโพลิสที่ขุดพบจะดูสวยงามและยิ่งใหญ่ แต่นักขุดค้นโบราณคดีบางคนยังสงสัยว่า เมืองของชาววิซิกอตแห่งนี้จะใหญ่โตจริงๆได้ขนาดไหน เพราะการขุดค้นทำมาหลายสิบปีแล้ว แต่ก็ขุดได้แค่ 8% ของพื้นที่ทั้งหมดในกำแพงเมืองเท่านั้น ส่วนที่เหลือนั้นล้วนเป็นที่ดินของเอกชน ซึ่งนักขุดค้นเข้าไปไม่ได้ เนื่องจากในสมัยนั้น เมืองใหญ่ๆที่พัฒนาแล้วหาได้ยาก จึงเกิดคำถามว่า พื้นที่ที่เหลือจะมีบ้านเรือนหนาแน่นเหมือนที่ขุดพบจริงหรือไม่ และยังสงสัยอีกว่า บันทึกในสมัยกลางตอนต้นที่เขียนเรโคโพลิสไว้อย่างยิ่งใหญ่นั้น เกินจริงไปหรือไม่ แมคคอมิกอธิบายว่า เราไม่รู้จริงๆ ว่านักเขียนประวัติศาสตร์สมัยนั้นกำลังชมเรโคโพลิสว่าเป็นเมืองจริง หรือว่าจริงๆแล้ว มันอาจจะเหมือนหมู่บ้านปลอมๆอย่างหมู่บ้านโพเทมกินมากกว่า อย่างไรก็ตาม แมคคอมิกและโอโมเอนซิโซเพิ่งใช้เทคโนโลยีใหม่ที่ไม่ต้องขุดดิน เพื่อดูว่ามีอะไรฝังอยู่ใต้ดินในพื้นที่ที่เหลือของเมือง ผลที่ได้ก็ทำให้พวกเขาต้องตกใจ เพราะภาพที่ได้นั้นแสดงให้เห็นถนนเพิ่มขึ้นมา และยังมีกลุ่มอาคาร บ้านเรือน กำแพง รวมไปถึงท่อน้ำ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นหลักฐานว่าเรโคโพลิสเป็นเมืองที่ขยายตัวจริงๆ นอกจากนี้ พวกเขายังพบส่วนใหม่ของพระราชวังอีกด้วย แมคคอมิกกล่าวว่า เราทุกคนตกใจมาก เมื่อพบย่านใหม่ที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน เพราะพื้นที่ส่วนใหญ่ในกำแพงมีอาคาร แสดงว่านี่เป็นเมืองที่มีผู้คนอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น และเป็นเมืองใหญ่สำคัญในสมัยนั้นจริงๆ ที่น่าสนใจคือ การสำรวจไม่เพียงแสดงให้เห็นว่า มีผู้คนอาศัยอยู่ทั่วพื้นที่ในกำแพงเมือง แต่ยังพบว่ามีชุมชนเล็กๆ นอกกำแพงด้วย แมคคอมิกยังกล่าวด้วยว่า เราหวังว่าจะมีชานเมือง แต่ใครจะรู้ล่ะ และปรากฏว่ามันมีจริงๆ แม้ว่าเรโคโพลิสจะเจริญรุ่งเรืองภายใต้การปกครองของเลโอวิกิลและลูกหลานของเขา แต่เมืองแห่งนี้ก็เริ่มเสื่อมถอยลง เมื่อผ่านไปเพียง100 ปีหลังจากที่สร้างขึ้น เมื่อเข้าสู่ปลายคริสตศตวรรษที่ 7 ผู้นำของอาณาจักรวิซิกอตเกิดความแตกแยกภายใน และในปีคริสต์ศักราช 711 กองทัพจากแอฟริกาเหนือของอาณาจักรอุมัยยะห์ก็เข้ามายึดครองไอบีเรีย ซึ่งเป็นการจบอำนาจของชาววิซิกอตอย่างสิ้นเชิง หลังจากนั้น เรโคโพลิสยังคงเป็นเมืองสำคัญต่อไป แต่เพียงชั่วระยะเวลาสั้นๆ เท่านั้น และจากการสำรวจด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด นักวิจัยพบโครงสร้างของอาคารลึกลับ ที่ดูเหมือนจะเป็นมัสยิดสมัยอุมัยยะห์ถึงแม้ว่าจะต้องศึกษาเพิ่มเติม แต่ซากอาคารเหล่านี้อาจเป็นมัสยิดแรก ๆ ที่สร้างขึ้นในไอบีเรียก็เป็นได้ และถ้าหากเราย้อนไปต้นคริสตศตวรรษที่ 9 ผู้ปกครองมุสลิมคนใหม่ ได้สร้างศูนย์กลางการปกครองขึ้นที่เมืองโซริตาเดโลสคาเนส ซึ่งอยู่ห่างจากเรโคโพลิสเพียง 1 กิโลเมตร การสร้างเมืองใหม่นี้ทำให้เรโคโพลิสตกยุคไป อาคารต่างๆ ในเรโคโพลิสจึงถูกรื้อทำลายทีละน้อย และนำหินไปใช้สร้างป้อมปราการใหม่ของอุมัยยะห์ถึงแม้ว่าการขุดค้นจะเพิ่งเริ่มเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดของเมืองโบราณแห่งนี้ แต่เรโคโพลิสก็เป็นแหล่งโบราณคดีที่พิเศษมาก และมีโอกาสให้ข้อมูลที่มีค่าเกี่ยวกับเมืองที่เจริญรุ่งเรืองในช่วงยุคมืดของยุโรป ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เราเข้าใจน้อยมาก แมคคอมิกอธิบายว่า จนถึงตอนนี้ นี่เป็นเมืองแบบโรมันแห่งเดียว ที่ชาวเยอรมันที่มาตั้งรกรากในดินแดนโรมันได้สร้างขึ้น และเป็นแห่งเดียวที่เราสามารถระบุตำแหน่งและขุดค้นได้ในหลาย ๆ ด้าน แม้ว่าการศึกษาโบราณคดีของเมืองวิซิกอตยังอยู่ในขั้นเริ่มต้น แต่เรโคโพลิสก็ได้เปิดบทใหม่ให้เราเข้าใจอาณาจักร ที่ผสมผสานระหว่างโรมันและชนเผ่าป่าเถื่อน หลังจากที่กรุงโรมล่มสลาย